สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ พระพุทธเจ้าบทที่ 51 พระพุทธดำรัสครั้งสุดท้าย นักบวชสุภัททะได้ทูลขอพระพุทธานุญาตเพื่อบวชเป็นภิกษุในธรรมวินัยของพระองค์ พระพุทธองค์ได้ประทานโอกาส และตรัสสั่งให้พระอานนท์ประกอบการอุปสมบทให้แก่เขา โดยเหตุนี้สุภัททะจึงได้เป็นภิกษุองค์สุดท้าย ทำนองเดียวกันกับที่พระอัญญาโกณฑัญญะ ผู้ฟังธรรมในป่าอิสิปตนะได้เป็นภิกษุองค์แรก ที่ได้รับการอุปสมบทในที่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ สุภัททะผู้บวชแล้วได้มีความภาคเพียรในธรรมวินัยอย่างแรงกล้า จนกระทั่งบรรลุความเป็นพระอรหันต์ในเวลาอันไม่นานเลย พระพุทธองค์ได้ตรัสแก่พระอานนท์สืบไปอีกว่า อาจจะมีภิกษุบางรูปคิดไปว่า เราจะไม่ได้ฟังโอวาทของพระศาสดาอีกต่อไปแล้ว บัดนี้เราผู้ไม่มีพระศาสดาอีกต่อไปแล้วดังนี้ ดูก่อนอานนท์ ข้อนั้นภิกษุเหล่านั้นไม่ควรเห็นอย่างนั้นเลย ธรรมะและวินัยเหล่าใดที่เราแสดงไว้บัญญัติไว้ เพื่อภิกษุทั้งหลายประพฤติปฏิบัติในการนี้ ธรรมะและวินัยเหล่านั้นเองจักอยู่เป็นองค์พระศาสดาของภิกษุทั้งหลาย ในเมื่อเราล่วงลับไปแล้ว อีกอย่างหนึ่งในบัดนี้ ภิกษุทั้งหลายทักทายกันและกันด้วยคำว่า อาวุโส แต่เมื่อเราล่วงลับไปแล้ว ภิกษุผู้สูงอายุทักทายภิกษุผู้หย่อนอายุว่าอาวุโสไปตามเดิม แต่ภิกษุผู้หย่อนอาวุโส พึงทักทายภิกษุผู้สูงอายุด้วยคำว่าภันเต ดูก่อนอานนท์เมื่อเราล่วงลับไปแล้ว ถ้าคณะสงฆ์มีความปรารถนา ก็พึงเลิกถอนข้อปฏิบัติเล็กๆน้อยๆได้ตามควรแก่เหตุการณ์ ต่อจากนั้นพระพุทธองค์ได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ถ้าภิกษุรูปใดในพวกท่านทั้งหลาย มีความสงสัยข้องใจ หรือกินแหนงแคลงใจอย่างใดอย่างหนึ่งในตถาคตนี้ก็ดี ในธรรมวินัยที่เรากล่าวแล้วก็ดี จงได้กล่าวความสงสัย หรือความกินแหนงแคลงใจนั้นออกมาเสียในบัดนี้เถิด เพื่อเธอทั้งหลายจักไม่ต้องเสียใจในภายหลังว่า เราไม่มีโอกาสแถลงความรู้สึกนี้ ในขณะที่พระศาสดายังมีชีวิตอยู่ ต่อพระพุทธองค์ดำรัสนี้ไม่มีภิกษุรูปใดได้ปริปากอย่างใดขึ้นมาเลย ไม่มีภิกษุรูปใดมีปัญหาที่จะทูลถาม ไม่มีภิกษุรูปใด ซึ่งมีความกินแหนงแคลงใจในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์แต่ประการใดเลย พระพุทธองค์ได้ตรัสประทานโอกาสเช่นนี้อีกเป็นครั้งที่สองและที่สามแต่ก็ไม่มีภิกษุรูปใดกล่าวถ้อยคำใดๆออกมาเช่นเดียวกัน พระอานนท์ได้กล่าวขึ้นว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า เรื่องนี้น่าประหลาด เรื่องนี้น่าอัศจรรย์ยิ่ง ข้าพระองค์มีความเชื่ออย่างแท้จริงว่า ในหมู่ภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่นี้ ไม่มีภิกษุแม้แต่รูปเดียว ซึ่งมีความสงสัยและกินแหนงแคลงใจในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์แต่ประการใดเลย พระพุทธองค์ได้ตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ สำหรับเธอนั้น เรากล่าวความข้อนี้เพราะความเชื่อและความไว้ใจเรา แต่สำหรับตถาคตนั้น เรารู้ดีว่า ไม่มีภิกษุแม้แต่รูปเดียว ในภิกษุสงฆ์นี้ที่มีความกินแหนงแคลงใจ ในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ข้อนี้เพราะเหตุใด ดูก่อนอานนท์ ข้อนี้เพราะเหตุว่า แม้ว่าภิกษุที่มีคุณธรรมล้าหลังเขาที่สุด ในที่ประชุมนี้ ภิกษุรูปนั้นก็ยังเป็นโสดาบัน ผู้เที่ยงแท้ต่อการบรรลุถึงนิพพาน มีอันไม่ถอยหลังกลับเป็นธรรมดา พระพุทธองค์ได้ตรัสปราศัยแก่ภิกษุสงฆ์ซึ่งประชุมกันอยู่ที่นั้นอีกครั้งหนึ่ง และเป็นการดำรัสครั้งสุดท้ายที่พระองค์ได้ตรัสแก่มนุษย์ในโลกนี้ พระองค์ได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้วาจาครั้งสุดท้ายที่เราจะกล่าวแก่ท่านทั้งหลาย สังขารทั้งหลายทั้งปวง มีความสิ้นไปและเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงทำความรอดพ้นให้บริบูรณ์ ถึงที่สุดด้วยความไม่ประมาทเถิด